พระองค์พระเจ้า ในพระนิเวศแห่งนี้ซึ่งเป็น พระนิเวศที่พระองค์นั้นทรงสถิตอยู่ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันสะบาโตที่พระองค์ทรงตั้งไว้ให้เรานั้นได้เข้ามาพักสงบ เพื่อที่เรานั้นจะได้เข้ามารับกำลังใหม่ที่มาจากพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่ทรงมีต่อเรา ทุกๆคนพระเจ้า และในเช้าวันนี้เรารู้ว่าพระองค์เป็นผู้เดียวที่เรานั้นจะได้เข้ามาสรรเสริญนมัสการพระองค์ เพราะเรารู้และเรามั่นใจว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือนามใดทุกสิ่งพระเจ้าค่ะ ความรักของพระองค์นั้นมั่นคง และพระองค์สำแดงความรักความเมตตาของพระองค์ และพระองค์สำแดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ โดยการกระทำให้เราทุกคนนั้นได้เห็นในความรักของพระองค์ โดยการที่พระองค์นั้นทรง ให้พระบุตรของพระองค์นั้นพระเยซูลงมา ไถ่บาปเราบนไม้กางเขน และนี่เองคือสิ่งที่พระองค์นั้นสำแดงความเมตตาสูงสุด ให้เราเห็นในชีวิตของเรา และเป็นความเมตตาที่พระองค์นั้นไม่ได้เลือกใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความเมตตาที่พระองค์นั้นสำแดงออกเพื่อให้เราทุกคน เพื่อทุกคนพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์อย่างมากมายพระเจ้าค่ะในเช้าวันนี้ เราจึงเข้ามาหาพระองค์ด้วยใจที่คาดหวังและปรารถนาที่จะได้สัมผัสความรักของพระองค์ และในเช้าวันนี้เราขอนำจิตใจของเราเข้ามาแสวงหาพระองค์พระเจ้าค่ะ พี่น้องคะขอให้เราสงบใจของเราและเปิดใจของเราออกนะคะ ให้เราเข้ามาหาพระองค์ด้วยความจริงใจ กับพระเจ้าด้วยกัน ซึ่งในวันนี้พระองค์นั้นได้ทรงเรียก และพระองค์ได้ทรงเลือกเรา ไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่พระองค์นั้นทรงเรียกเรามาเพื่อเป็นบุตรที่รักของพระองค์ เราทั้งหลายเป็นบุตรที่รักของพระองค์ซึ่งพระเจ้าทรงหวงแหนเรา ดังแก้วตาดวงใจ พระองค์ทรงดูแลและปกป้องเราทุกสิ่ง อย่าให้เรานั้นได้หลงลืมพระคุณความรักของพระองค์ เมื่อพระองค์นั้นได้ทรงเริ่มต้นการดีในชีวิตของเรา พระองค์ก็จะทรงให้สำเร็จในสิ่งที่พระองค์นั้นจัดเตรียมไว้ในชีวิตของเราแก่ละคนทุกคน และในเช้าวันนี้ขอให้เรานั้นเข้ามาพักสงบกับพระองค์และคาดหวังด้วยกัน สิ่งใดที่ยังเป็นสิ่งที่ขุ่นเคืองในจิตใจของท่าน หรือความรู้สึกบางอย่างที่ท่านแบกรับไว้ในชีวิตของท่านนั้น ในเช้าวันนี้ขอให้ท่านวางลง หรือความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าที่ท่านนั้นต้องเผชิญกับบางสิ่งบางอย่าง หรือบนโลกใบนี้ซึ่งผันแปรอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่มีความมั่นคงในชีวิตของท่าน แต่ขอให้ท่านรู้เถอะว่าในพระเจ้าผู้เดียวที่ทรงเป็นความมั่นคงในชีวิตของท่าน ให้ท่านนั้นนำหัวใจของท่านเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดความรักของพระเจ้า เพราะในพระเจ้านั้นเป็นที่แห่งเดียวที่พระองค์นั้นจะช่วยโอบอุ้มชีวิตของเรา พระองค์เป็นพระเจ้าที่ลี้ภัยเดียว เป็นที่ลี้ภัยเดียวในชีวิตของเรา ซึ่งพระองค์นั้นจะไม่ ทรงทอดทิ้งเราเลย พระองค์ทรงอยู่กับเราตลอดเวลา และสิ่งใดที่พระองค์นั้นทรงจัดเตรียมไว้ในชีวิตของเรา สิ่งนั้นจะเป็นจริงในชีวิตของเราและเป็นนิรันดร์ เพราะพระองค์นั้นได้สำแดงความรักให้กับเราทุกคนนั้นได้เห็นแล้ว ในวันนี้ขอให้เราเข้ามาด้วยความมั่นใจพี่น้องคะ สิ่งใดที่ยังเป็นสิ่งที่เหน็ดเหนื่อยในชีวิตของท่าน บอกกับพระเจ้าในเช้าวันนี้ เราขอเข้ามาพึ่งพิงในความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยปลดปล่อยเราด้วยเถิด หลายครั้งเราแบกรับเราเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินพระเจ้า บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะพูดคุยกับมนุษย์ได้ บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะบอกใครได้พระเจ้า แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสัพพัญญู พระองค์ทรงล่วงรู้ทุกสิ่ง แม้สิ่งที่อยู่ในใจของเรา สิ่งที่อยู่ลึกสุดใจของเราพระเจ้า พระองค์ทรงล่วงรู้ ในเช้าวันนี้เราจึงเข้ามาพักพิงและพักสงบในพระองค์ บอกกับพระเจ้าด้วยการขอพระองค์ช่วยเราด้วยเถิด ในหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเกินกำลังของเรา หลายครั้งเราไม่อาจจะ ตัดสินบางสิ่งบางอย่างด้วยสติปัญญาของมนุษย์ แต่สติปัญญาของพระเจ้านั้นเกินความเข้าใจในชีวิตของเราเสมอพี่น้องคะ ให้เรานั้นบอกกับพระเจ้าด้วยกัน ขอพระเจ้าเพิ่มเติมความเชื่อและความวางใจในชีวิตของเรา หลายครั้งเราอาจจะสงสัย โอ้พระเจ้าหลายครั้งเราอาจจะวิตกกังวลในสิ่งมากมายที่อยู่รอบตัวเรา ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราด้วยเถิดพระเจ้าเข้ามาสวมหัวใจของเรา ให้หัวใจของเรานั้นมีความเชื่อในพระองค์ เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจของเรา และขอให้เรานั้นได้เอาหัวใจของเรานั้นวางลง มอบถวายกับพระองค์พระเจ้า ในวันนี้เราขอมอบถวายหัวใจและจิตวิญญาณของเราแด่พระองค์ เป็นข้ารับใช้ของพระองค์พระเจ้าค่ะขอยกพระนามพระองค์ขึ้นเหนือชีวิตของเราเสมอพระเจ้าค่ะ และขอให้หัวใจของเรานั้นเต็มไปด้วยความรักของพระองค์อยู่เต็มล้นในหัวใจของเรา พระเจ้าค่ะเหมือนน้ำพระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ขอให้น้ำแห่งชีวิตนั้นได้เข้ามาไหลอยู่ในชีวิตของเราเสมอ เป็นความชุ่มฉ่ำในหัวใจของเรา อย่าให้เรานั้นเหือดแห้งเลยพระเจ้าหลายครั้ง